ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้อยู่กันในเกม Killing Floor 2 กับ part ที่ 2 กันแล้วนะครับ ครับ ก็จริงๆไม่ได้กลับมาทำ part ต่อนะเนี่ย แต่ว่าเข้ามาทำ quest นะครับ ก็เลยเข้ามาอัดคลิปให้เพื่อนๆดูด้วยเลยแล้วกันนะครับ ก็มันมี quest ประจำสัปดาห์นะ เมื่อกี้ทำเสร็จแล้วล่ะ แต่ว่าไม่ได้อัดคลิปนะครับ นี่ก็เพิ่งได้หีบมาเลยเมื่อกี้1อันนะครับ ก็จะมาเปิดนะ มันเป็นหีบสีทองนะครับ ดูซิว่าเราจะได้อะไรนะ มันก็คือ โอเค ได้เป็นแว่นตากากๆมาอันนึงนะ เป็นรูปเงินนะ เดี๋ยวลองใส่สิ นี่นะ น่าเกลียดมากเลยนะ ไม่รู้ใส่ทำไมเนี่ย ไม่เอาอะ ของฟรีนะ เอามางั้นแหละ เดี๋ยวเอาไปรีไซเคิลดีกว่า โอเค เดี๋ยววันนี้จะเข้าไปเล่นสักแมตช์หนึ่งนะ ไหนๆก็เข้ามาแล้วนะ โอเค เล่นเป็นตัวนี้ดีกว่า ก็เดี๋ยววันนี้เล่นเป็นสายลูกซองดีกว่านะ ไปลุยเลยดีกว่า ได้ด่าน Biotic Lab นะ โอเค ไปดูซิห้องนี้มีกี่คนนะ ครับ ก็มี3คนนะ เขาเลเวล0กันหมดเลย เข้าไปเล่นกัน
Glad to see you made it through. Pod and gear up.
โอเค เว็บ3แล้ว ไปซื้อของ ก่อน
They did not lay a claw on you.
ตรงนี้เจอพวก เก็บ เอาไปขายก่อน เอาไปขาย เอาไปขายได้ตั้ง100เนี่ย เราใส่งก ก็ตรงนี้ฮิวให้เพื่อนหน่อย
I'm not the best nurse.
I suggest you purchase armor.
เดี๋ยวขายทิ้งเติมเกาะหน่อยแล้วกันนะ ก็ฮิวให้เพื่อนคนนี้ด้วย
Never got this stuff in my day.
โอเค ไป เว็บ4ครับ
Break time's over.
ช่วยกัน
Back to work.
มี3คน
More Zeds inbound.
Remember your training.
ไปเกาะกลุ่มกับเพื่อนไว้ นุ่นๆมาแล้ว ยิงหัวมัน หลังมาแมงมุม ระเบิดไป โห เพียบเพียบ เพียบเพียบ ลูกซองมา หุ่นยนต์นี่ต้องยิงอกมันนะ โอเค โห ยักษ์ ยักษ์มา ไปก่อน ระเบิดไป อุ้ย หลังเข้า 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 ยักษ์มา ยักษ์มา รีโหลดก่อน พี่อ้วน รีโหลดก่อน เรายังไม่ได้ซื้อปืนด้วยนะเนี่ย โอเค เก็บเงินไว้ก่อน ไซเรนมา เข้าหัว ยิงหัวมัน ยิงหัวมัน โอเค อันนี้3ตัวอีก3ตัว ยิงหัวมันพี่อ้วน นี่แน่ฮิวซะหนึ่งทีโอ เค
Pod safely open. Nicely done. Go heal your teammates.
ไปซื้อของกันดีกว่า
I don't know what I'm looking at.
Bring up the trading controls and upgrade your gear.
ตรงนี้มี กระสุนเก็บก่อน ฮิวให้เพื่อนด้วย
Simply amazing.
นี่จิ้มตูดไปที
Alors, you need ammo.
นี่เรา ซื้อ Doomstick ดีกว่าแรงสุดแล้วนะในสายลูกซองนะครับ
That's a hint.
ก็เติมเกาะไปโอเค
Yeah.
reload ให้พร้อม
Careful, reloading!
ไปตรงนี้อะไรอะเจอเกาะ ของฟรี
I got this stuff in my day.
อยู่ให้เพื่อนกันนะโอเค ต่อไปเวฟ5เราได้ของแรงมา
What strange fluid is this?
โอ้ยตรงนี้เราเจอปืน
All dead on the scope.
นี่ได้วินเชส เตอร์มานะ
Back to it, mes amis.
ตรงนี้มีกระสุนด้วยเก็บ โอเค wave 5แล้วโอ้เพียบเลย ยิงหัวมันยิงหัวมัน โอเคล่วง มีอีกไหม นี่ข้างหน้ามีปืนพกด้วย เราเก็บไม่ได้นะเพราะว่าน้ำหนักมันเกินครับโอเค เอาวินเชสเตอร์มาลองดิ แต่แรงอยู่โอ้โหเพียบเพียบเลยระเบิดไป โอ้พี่ยักษ์มาเดี๋ยวก่อนเอาตรงนี้ก่อนเปิดทางก่อน โอเค นี่เนี่ยแมงมุม แมงมุมผีสิง โอเคฮิวหน่อยตรงนี้มีกระสุน แล้วก็มี zombie ด้วย โอเคยิงหัวมันแมงมุม ไปช่วยเพื่อนก่อน ตัวไฟมาตัวไฟยิงหัวมันยิงหัวมันหัวขาดนี่แน่
Yeah.
แมงมุมมาแมงมุมปืนพกไปแมงมุม แมงมุมนี่ปืนพกก็พอนะโอเค ไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อนหลังเข้า นี่ไง หุ่นยนต์นี่ยิงอกมัน โอเค ตัวหายตัวมาข้างหลัง พี่อ้วนพี่อ้วน พี่อ้วน พี่อ้วนมันพ่นน้ำลายใส่เราโอ้ยหนีก่อนมองไม่เห็น มองไม่เห็นยิงมั่ว ยิงหัวมันยิงหัวมันยิงหัวมัน ลูกซองมา พี่อ้วนนะพี่อ้วนพี่อ้วน มาพี่ผอมก็มา โอเคครับเหลือ3ตัวแล้วไซเรนไซเรนตัวนี้มันดูดระเบิดได้นะโอเค
Last one. Get to the indicated pod for resupply.
เรียบร้อย ไปซื้อของกัน
How's your bank balance feeling?
ตรงนี้มีกระสุนเก็บก่อนของฟรี
I imagine.
เรายังไม่ได้ใช้ Doomstick นะฮะ เดี๋ยวไปยิง
I don't know what I'm looking at.
บอสแล้ว กันนะ ตรงนี้มีเกาะด้วยเกาะฟรีเก็บก่อน โอเค ก็ไปจิ้มตูดเพื่อนทิ้งนะเพื่อนไม่หิวกันเลยนะ
Simply amazing.
You're running low on ammo.
เราขายวินเชส เตอร์ดีกว่านะ
Buy some.
แล้วก็
But I still need a doc.
เราขาย pump shotgun แล้วกันนะ ซื้อปืนอื่นดีกว่า มี Benelli กับ double barrel
We're almost out of time.
เอา double barrel ดีกว่านะ
Make your choices.
เราเติมกระสุนให้ครบ ประมาณนี้ หมดตัว อยู่ให้เพื่อนหน่อย
I'm not the best nurse.
โอเค
Right is right.
ตรงนี้มีกระสุน
Ta.
เก็บ ต่อไปเวฟ6แล้วนะ3
Almost up.
คนเราก็ไหว เพื่อนหิวให้ ขอบคุณ ครับ
Thank you. I'm 12 years old.
Pod closed.
โชว์ตีโฮมรันไปหนึ่ง ที
Go make a difference.
My enemies are most dangerous when close to defeat.
มา ตรงนี้กระสุนเกิดใหม่อีกแล้ว เสร็จเรา มาแล้วมันมาแล้ว เราเน้นยิงหัวเท่านั้น นี่แน่ นี่แน่ ตัว zombie พวกนี้ปืนพกก็พอนะ เลือดมันน้อยนะครับ zombie พวกนี้ แต่ว่ามันถ้ามันเยอะๆเนี่ยมันจับขาเราเราเดินไม่ได้เลยนะ ต้องรีบฆ่ามัน ไซเรนมา ไซเรน แมงมุมมา โอเค ต้องใช้ปืน double barrel reload นี่แน่ แมงมุมมา แมงมุม แมงมุมมา โอ้เพียบเพียบ ต้อง โอ้เนี่ยมันจับขาเรานะ เอาระเบิดไป ระเบิดไป นี่เนี่ย พี่อ้วน พี่อ้วน นี่เนี่ย โอ้โห วุ่นวายมากตอนนี้ Doomstick ต้องมาแล้ว ไม่มีเนี่ย ของแรง ระเบิดไป โอ้โห เพียบเพียบเพียบเลย นี่ Doomstick โอ้ Doomstick มีตัวใหญ่ก่อน อุ้ย เพื่อนตาย ตายแล้ว Doomstick ไป ช่วยเพื่อนก่อน double barrel ไป โอเค ช่วยเพื่อนก่อน เพื่อนไปไหนแล้ว เพื่อนวิ่งหนีไปนู่นแล้ว โอ้ย มันตามมันหายตัว หายตัว เพื่อนไปไหนแล้วจะช่วยเพื่อน โอเค เหลือ2ตัวไหวอยู่ เพื่อนมาก่อน เพื่อนเราก่อนมาช่วยแล้ว นู่นมันมาแล้ว ไอ้ยักษ์ ไอ้ยักษ์ มา ยักษ์มันเจอ Doomstick นี่แน่ เรียบร้อย
It's open again. Let's get you restocked.
โอเค รอดอยู่ ที่เห็นเพื่อนปืนหล่นนะเนี่ย เพื่อน
This will be the end of us.
จะเก็บไปให้ก็ไม่ได้นะ น้ำหนักมันเยอะนะครับ โอเคเดี๋ยวเขาคงเดินไปเอามั้ง เราไปซื้อของกันดีกว่า เอาติดกระจก โอเคเราซื้อของก่อน
You like being shooted?
ก็รออัพ Doomstick อัปเกรดเลยแล้วกันนะของแรงโอเค เติมกระสุนให้พร้อมเรียบร้อย ต่อไปก็เวฟ7แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวต่อไปก็เป็นบอสละ ใกล้บอสแล้วนะ มา
Hurry up. Zeds are getting closer.
นี่ เตะเก้าอี้เล่น ว่าง รวมกัน ไว้ พวก
More Zeds on the scope. Back to it, mes amis.
รวมกลุ่มกันไว้มันมาแล้ว ได้ยินเสียงมันเดินไหนมาแล้วข้างบนมาข้างบนมาโอ้โหมันกระโดดมาเลยนะ เป็นสไปเดอร์แมนเหรอ มาพี่อ้วนพี่อ้วนมาอุ้ย โหมันกันกระสุนเราแฮะ อุ้ยมันล็อกขามันล็อกขา บูเยอะเยอะเยอะ ระเบิดไปก่อนระเบิดไปก่อน พี่อ้วนนี่แน่ double barrel นี่แน่ ระเบิดไปลูกนึงปะ เพียบเลยเพียบเลยแมงมุม นี่ไซเรน คิวก่อน อุ้ยไอตัวยักษ์มาอีกแล้วนะ ระเบิดไป โอ้ยโดนไซเรนมันทำลายระเบิดเราได้ นี่แน่ โอ้เยอะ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  ต้องวิ่งนะถ้าเราตันเมื่อไหร่นี่เรียบร้อยเลยนะเกมนี้โดนล็อก มา Doomstick ต้องมาแล้วนาทีนี้ ยิงทะลุให้หมด นี่ไง นี่ไงพี่อ้วน ยักษ์มา เพนก่อน ติดติดติดวิ่งวิ่ง นี่มีปืนเก็บไม่ได้แล้ว ยักษ์มามาดิครับก็มาดิครับ มาดิครับ ไซเรนเหรอ พี่อ้วนพี่อ้วนมานี่เลย เดี๋ยวตรงนี้มีเอาปืนพกไปพอ ตรงนี้ปืนพกพอ double barrel มา นี่ ไซเรนไซเรนจะเอา ไซเรนมันเอาจะเอาใช่ไหม มายักษ์ยักษ์มานี่ อยู่ก่อน ยักษ์มานี่เลยยักษ์ติดบันได ยักษ์มันติดบันไดมาให้มันมาให้มันมา ให้มันมา
By head.
โอเครอด โอ เคนี่มีปืนตกเลยนะของเพื่อน
Nice work.
เรา reload ให้พร้อมต่อไปจะบอสแล้วนะ
I suggest you purchase armor.
wave สุดท้ายละ โอเคเอาให้เต็ม
Mon Dieu.
เราซื้อปืนเพิ่มได้เนี่ย เอาปืนพกเพิ่มดีกว่าเป็นปืนคู่นะโอเค
Geeky bollocks.
Fantastique, thanks.
แล้วก็อัพลูกซองไปหน่อยปืนพกนิดนึงโอเคมา
You earned the money.
จิ้มเพื่อนทีหนึ่ง
Now spend it.
There are Zeds on the scope.
Reload ให้ พร้อม
Must close them.
ฮิวก่อนเรามี skill นะครับเลือดเรา150นะ ใส่ลูกซอง มารอบอสมาห้องนี้แหละห้องเก็บศพนี่แหละจะได้เก็บศพบอสเลย
Court closed. Go make a difference.
เจอบอสตัวไหนเอ่ย เจอเจ้าหมูอ้วนนะ Abomination มันเป็นตัวพ่นพิษนั่นแหละเหมือน part แรกนะแต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยน skin แล้ว มันหมดเทศกาลโอเคให้มันมาให้มันมา เสียงมาทางนี้อ่ะ อยู่ไหนเอ่ย เพื่อนโยนระเบิดฮิวมาให้เหมือนอยู่แถวนี้นะ
Perhaps more of Foltest's toys.
อยู่ไหนอยู่ไหน โอเคมาแล้วมันมาแล้วระเบิดไปรัวๆระเบิดไป นี่ไง ต้องยิงให้เกาะมันแตกนะตัวนี้ มา มันมีเกาะหลังเกาะข้างหน้านะครับแล้วก็เกาะที่หัว ไอ้หลอดฟ้าๆนะโอเค
Buddy.
ลุมมันเลยพวก เอามันเลย โอ้มันพ่นพิษมันพ่นพิษ ฮิวก่อนมองไม่เห็น ตอนนี้กระสุนโอเค เขียวไปหมดเลยตอนนี้ ระเบิดไป Doomstick ไป ต้องยิงเกาะให้แตก3 คนไหวไหมเนี่ย นี่เนี่ย โอ้มันยิงเกาะเราแตกก่อนมันอีกอะ โอเคโอเค Doomstick ไป มันวิ่งตามแต่เรานั้นเราตีแรงจัด อันนี้เลยเจ้าอ้วน นี่กระสุนโอเคระเบิดไป ไปไปไปช่วยเพื่อนช่วยเพื่อน มันวิ่งอย่างแล้วเกาะมันแตกกันหมดแล้วเหลือเกาะที่หลัง โอเคเดี๋ยวเกาะหลังก็เกาะหัวนิดนึงยิงหัวมันดีกว่า ยิงหัวมัน เรียบร้อยเกาะหัวแตก แล้วมันล่วงมันล่วงระเบิดไป หิวก่อน นี่เนี่ยเกาะมันแตกหมดแล้ว มา ครึ่งหลอดอีกครึ่งหลอด เจอ Doomstick อุ้ยอุ้ยเลือดลดไป50เมื่อกี้ มันหนีไปไหนนะ หิวก่อน เหลือนัดเดียว เอามันไปไหนแล้ววะ เดี๋ยวนะเติมกระสุนก่อน โอ้นี่ไงนี่ไงมาแล้ว กระสุนหมดโอ้ยมันดึงมันดึง ดึงอย่ามันดึงฮิวก่อนฮิวฮิวโห มัวซัวมาก Doomstick มา อันนี้เลยพี่อ้วน Doomstick เหลือ4 นัด4 นัด โอเคใกล้แล้วมันจะไปแล้วมันจะไปแล้วเราก็จะไปแล้ว เราไปก่อน ดูเรื่องแต่ว่าทีมชนะโอเค เราพีชีพนะครับ เรียบร้อยหลับเราอะหลับก่อนมันอีก โอเคเพื่อนชนะแล้วก็ดีใจ เรานี่กากสุดเลยใช่ไหมเนี่ยเวลก็เยอะกว่าเขานะ ตายก่อนบอสอีก โอเค ครับก็สำหรับเกม Killing Floor part นี้เนี่ยก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวไว้ว่างๆมาอัด part 3กันใหม่นะครับผมครับก็เพื่อนๆอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะเดี๋ยวเราไปเจอกันใหม่ บ๊ายบาย